ถ้าไม่มีอีนี่ เราก็จะไม่รู้ว่าใครบางคนนี่ระเบิดเถิดเทิงขนาดไหน เราก็จะไม่รู้ว่าใครบางคนนี่ เออจะจะแบบโอ้โห แม่เจ้า ถ้าเป็นกองขี้กูไม่ควรเข้าใกล้กูกูเดินห่างไป สามสี่ เมตรเลยแหละ มันเป็นตัวชี้วัดให้เห็นว่าใครเลวใครดีใครชั่วเลยนะ อืม ปอบยานนี่เป็นตัวชี้วัดความเลวความชั่วของมนุษย์เลยนะ อันนี้กูชมมึงนะมึงมึงต้องภาคภูมิใจในตัวมึงว่ามึงเป็นตัวชี้วัดความเลวความชั่วนะ จริง อันนี้ต้องบอกตรงๆนะ เออ พอยานออกมาในรูปแบบนี้ผมบอกก็ดี ก็ดีเพราะอะไรรู้ไหม ก็มึงก็มึง ก็ให้มึงพูดไป มึงด่าคนนั้นมึงด่าคนนี้แล้ว แล้วคนที่ไปชื่นชอบ ในสิ่งที่มึงด่าอ๋อแสดงว่า พวกนี้ กลุ่มคนพวกนี้ก็มีพฤติกรรม เหมือนกัน เออ ชอบไงแต่พูดไม่ได้ไง อืมอยากให้นี่ด่าแทนไง มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะ
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
เออ ระยะเวลามันพิสูจน์ให้คนเห็นไง ใครจะไปรู้ว่าอ๋อฝ่ายโจทก์อยู่ในนิทานนี้แม่งเอ้ามีคนไปด่าพ่อด่าแม่ตัวเองมีความสุขเฉยเลย เอ้า เออ หนึ่งคดีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โห ผมว่ามันมันมัน สีสันมัน ฉูดฉาดดี จัดจ้าน ไม่เคยเห็นก็เห็นไม่เคยไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นมันก็เป็น <chuckles> เออ เอาลองคิดดูนะ แทนที่คนเขาจะไปจงเกลียดจงชังจำเลยแต่ หลายๆคน เข้าไปสงสารจำเลยเฉยเลย เออ อีหลี มันเป็นอย่างนั้นนะ มันเป็นอย่างนั้นนะ เออ ใครจะไปคิดว่าเฮ้ย ฝ่ายโจทก์อยู่ในนิทานอันนี้จะมีความสุขที่ อีปอบอยู่ต่างประเทศคนหนึ่ง ด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง และมีความสุข ใครจะไปคิด เออ ปรบมือปรบตีนโอ้โหใครจะไปคิดใครจะไปคิด สวัสดีทุกคนนะ ผมไม่ได้ทักใครขอโทษด้วยนะ นั่นนี่สวัสดีครับผม ลมกะแห้ง ลมแรงนะวันนี้นะ อืม ถามว่ามีปอบดีไหมเหรอ มีปอบยานดีไหมเหรอ ถ้าถามความรู้สึกของผมเหรอ ดีนะ มีปอบยานดีไหม ดี อืม มีปอบยานดีไหมดี เพราะอะไรรู้ไหม มันเป็นกระจกสะท้อนความเลวของใครบางคน อืม ปอบยานเนี่ยเหมือน เหมือนกระจกสะท้อนความเลว เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าปอบยานก็เหมือนขี้นั่นแหละ อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะครับ ปอบยานก็เหมือนขี้นั่นแหละ ใครเดินไปเหยียบ เหยียบขี้ก็ถือว่าซวยใช่ไหม ซวยแล้วกูไปเหยียบขี้ไก่ กูไปเหยียบขี้มงขี้หมา กูไปเหยียบขี้วัวขี้ควาย ก็ถือว่าซวยนะ ปอบยานก็เหมือนกองขี้กองหนึ่ง ที่ใครๆก็ไม่อยากจะไปเหยียบ อืม แต่ว่าเผอิญเผอิญว่า มีใครบางคนไปยุ่งกับกองขี้กองนั้น แล้วกองขี้กองนั้นก็ละเลงว่าใครบ้างที่เป็นเหมือนกองขี้กองนั้น ใครบ้างที่มีพฤติกรรมเหมือนกองขี้กองนั้นเนี่ย เพราะว่าปอบยานมันสารเลวอยู่แล้วไง อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะครับ คนเลวก็อยู่กับคนเลว คนชั่วก็อยู่กับคนชั่ว คนดีก็อยู่กับคนดี ถามว่าคนดีจะไปแตะต้องกับคนเลวไหม ไม่หรอก ไม่นะ เขาไม่ไปยุ่งกับคน คนเลวหรอก คนดีก็อยู่กับ อยู่ส่วนของคน คนดี อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆ แต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง เราคิดว่าฝ่ายโจทย์อยู่ในนิทานเรื่องนี้ เราคิดว่าเขาเป็นคนดี เสือกไปยุ่งข้องเกี่ยวกับกองขี้กองหนึ่ง เสือกไปยุ่งข้องเกี่ยวกับคนเลว เราก็เลยได้แต่นั่งดูพฤติกรรมว่า เฮ้ย มึงจะเลวไปได้ถึงขนาดไหน จริงๆ ถึงทุกวันนี้เรานั่งดู เรานั่งดูนะ คือปอบยานเนี่ย มันมีผลมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า กระจัดกระจายความเลวที่คนที่เข้าไปอยู่ในช่องมันนะ ว่า คนที่ ชอบในสิ่งที่ปอบยานพูดบิดเบือนข้อมูลโกหกพกลมด่าโคตรพ่อโคตรแม่คนนั้นคนนี้ ไม่มีข้อเท็จจริงเลย เป็นบุคคลที่หนีหมายจับสามใบตั้งแต่ชัยนาทมุกดาหารและก็ยโสธร ด่าพิพากษาทรงพิพากษานะเอาไงอ่ะ เอาสวัสดีดีไปเลยเยอะครับผม คือเหมือนเขาเจรไนความเลวของใครบางคนที่เข้าไปอยู่ไปอยู่ในชีวิตของเขาอ่ะ เออ นี่คือข้อดีของปอบยานนะ คุณลองคิดดูใครจะไปรู้ล่ะใครจะมีความรู้สึกสมมติว่า ปอบยานมันก็ทำคลิปไปของมันของของมันไป มันไลฟ์สดมันก็พูดไป มันก็ด่าคนนั้นคนนี้ไป วันดีคืนดีมันมาด่าโคตรเหง้าสักหลาด เออ มันไปด่าโคตรเหง้าสักหลาดของหลาโพ ใครจะไปคิด ใครจะไปคิดว่าคนคนหนึ่งมีความสุข คนคนหนึ่งมีความสุข กับการที่มีปอบยานไปด่าโคตรเหง้าสักหลาดของหลาโพใครจะไปคิด เออใครใครมันจะไปคิด ว่าคนคนหนึ่งมีความสุข กับการที่มีคนไปด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง ด่าโคตรเหง้าสักหลาดของตัวเองใครจะไปคิด เออ มันเป็นอย่างนั้น สวัสดีจ้าเจ็ดเก้าครับผม ล่มแรงมากเลยนะนี่วันนี้นี่ มันมันมันเป็นการ เขาเรียกอะไรนะ บรรยายธาตุแท้ของมนุษย์ไง อืม คนเรานะ จิตใจมนุษย์ยากแท้อย่างถึง อ่า สำเนียงสอภาษากิริยาก็สอสกุลสันดานไง กลายเป็นพฤติกรรมมันสอมันสอไงมันสอเห็นอ๋อมึงเป็นคนอย่างนี้ มีหน้าล่ะ มีหน้า มีหน้าถึงเกิดเรื่องคดีนดาโพโตเกิดขึ้น อ่าจริงๆ อ่า มันเป็นอย่างนั้นนะทุกคน จริงๆนะ ถูกต้องครับ คุณโซลอ คอมเมนต์นี่คือ นั่นแหละ เออ อีปอบอีปอบนี่คือสารเร่ง <laughs> ถูกต้องเลยนะ เออถ้าไม่มีอีนี่เราก็จะไม่รู้ว่าใครบางคนนี่ระเบิดเถิดเทิงขนาดไหน เราก็จะไม่รู้ว่าใครบางคนนี่ เออจะจะแบบโอ้โห แม่เจ้า ถ้าเป็นกองขี้กูไม่ควรเข้าใกล้กูกูเดินห่างไป สามสี่ เมตรเลยแหละ มันเป็นตัวชี้วัดให้เห็นว่าใครเลวใครดีใครชั่วเลยนะ อืม ปอบยานนี่เป็นตัวชี้วัดความเลวความชั่วของมนุษย์เลยนะ อันนี้กูชมมึงนะมึงมึงต้องภาคภูมิใจในตัวมึงว่ามึงเป็นตัวชี้วัดความเลวความชั่วนะ จริง อันนี้ต้องบอกตรงๆนะ เออ พอยานออกมาในรูปแบบนี้ผมบอกก็ดี ก็ดีเพราะอะไรรู้ไหม ก็มึงก็มึง ก็ให้มึงพูดไป มึงด่าคนนั้นมึงด่าคนนี้แล้ว และคนที่ไปชื่นชอบ ในสิ่งที่มึงด่าอ๋อแสดงว่า พวกนี้ กลุ่มคนพวกนี้ก็มีพฤติกรรม เหมือนกัน เออ ชอบไงแต่พูดไม่ได้ไง อืมอยากให้นี่ด่าแทนไง มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้ในส่วนนี้นะ